ที่ระนองกันบ้างกับผู้ต้องขังนะผู้ทุกต้องกักชาวเมียนมากันบ้างครับนี่ก่อเหตุเนี่ยเกิดกันหลายครั้งแล้วนะประท้วงภายในอาคารผู้ต้องกักนะครับของตม.ระนองก็เรียกร้องให้ปล่อยตัวเพื่อกลับไปฉลองปีใหม่ที่บ้านเกิดนะครับแต่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่มีรุนแรงนะครับ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่2 มกราคมที่ผ่านมานะครับที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระนองครับอยู่ตำบลบางดินอำเภอเมืองจังหวัดระนองภายในอาคารตึกชั้น 5 ซึ่งเป็นอาคารกักตัวของคนต่างด้าวได้มีผู้ต้องกักชาวเมียนมานะครับก่อเหตุประท้วงภายในอาคารเรียกร้องนะครับให้ทางการไทยปล่อยตัวเพื่ออยากกลับบ้านไปฉลองปีใหม่ที่ประเทศเมียนมาจากนั้นพันตำรวจเอกสุภฤกษ์พันโกศลผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระนองนะครับได้ข้อสนับสนุนกำลังเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองและการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีนะครับนำกำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนชุดราชเดชปฏิบัติการพิเศษข่าวสมทบประมาณ60 นายโดยเจ้าหน้าที่กระจายกำลังนะครับรายล้อมอาคารผู้ต้องกักไว้นะครับและก็ใช้โทรโข่งพูดเจรจาผ้าหลามให้ทุกคนอยู่ในความสงบและก็แม่ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเนี่ยกลับเข้าไปในห้องกักตัวนะครับโดยระหว่างนั้นนะครับผู้ต้องกักชาวเมียนมารายหนึ่งเนี่ยได้คุยกับเจ้าหน้าที่ผ่านหน้าต่างฉันท่องว่าในส่วนของกระผมเนี่ยอยากจะเปิดให้แต่บางส่วนไม่ยอมให้เปิดโดยพวกผมอยากจะกลับบ้านเท่านั้นซึ่งเจ้าหน้าที่ ได้ยื่นข้อเสนอให้แกนนำนะครับเปิดประตูลงมาคุยว่าต้องทำกันอะไรกันแล้วก็รับรองนะครับว่าจะไม่มีการทำร้ายใครครับ
เรื่องบรรยากาศที่เราเห็นตอนนี้นะคะทีนี้พอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายค่ะก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงแกนนำผู้ประท้วงชุดแรกจำนวน3คนก็ยอมเปิดประตูให้ค่ะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแต่โดยดีออกมาจากห้องกักกันนะคะ โดยมีสายรัดพลาสติกพันธนาการข้อมือเอาไว้นะคะแล้วก็นำตัวไปสืบสวนหลังจากสามารถที่ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปภายในชั้น2จนถึงชั้น5เลยนะผู้ต้องกักจำนวน258คนเข้าในห้องกักทั้งแมทภายหลังจากได้เจรจากับผู้ต้องกักแล้วก็ทำความเข้าใจในกระบวนการส่งตัวกลับตามลำดับก่อนลั่งก็คือมีการส่งไปตามรายชื่อที่ได้ส่งมอบให้กับทางการประเทศเมียนมาไปแล้วและก็พร้อมจะได้ประสานไปยังผู้ช่วยทูตฝ่ายแรงงานเมียนมาประจำจังหวัดระนองเพื่อให้แรงรัฐดำเนินการรับตัวผู้ต้องกักทุกคนกลับบ้านก็คาดว่าภายในสัปดาห์หน้านี้แหละค่ะก็จะได้ทยอยกลับประเทศตามลำดับภายหลังจากที่ได้มีการพูดคุยชี้แจงจนเป็นที่เข้าใจแล้วผู้กักตัวชาวเมียนมาทั้งแมทก็อยู่ในความสงบค่ะแล้วก็ยินยอมที่จะเข้าไปอยู่ในห้องกักแต่โดยดีโดยที่ไม่ได้เกิดความรุนแรงอะไรค่ะ
ครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับผู้ต้องกักชาวเมียนมาดังกล่าวนะครับส่วนใหญ่ถูกดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็คดีในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย นะครับและคดีสิ้นสุดลงแล้วก็ส่งตัวมาที่จังหวัดต่างๆเนี่ยในภาคใต้เนี่ยส่งมาที่ระนองนะครับและจังหวัดใกล้เคียงมากักที่ตม.ระนองก็เพื่อรอส่งกลับประเทศนั่นเองนะครับ ซึ่งการส่งกลับประเทศเมียนมาเนี่ยก็จะมีการส่งรายชื่อกับทางการเมียนมามาก่อนเพื่ออนุมัติตามคิวแล้วก็ตามรายชื่อมาก่อนลั่งนะครับเดือนหนึ่งสามารถส่งกลับได้2
อืม
ครั้งครั้งละประมาณ100 ถึง 200 คนเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ อ่ะมาก็ผิดกฎหมายแล้วไปก็ให้ถูกกฎหมายสักนิดก็อย่างดีนะ